สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบิร์ด ธงไชยทำชาวบ้านกลัวหนีโควิดย่องกลับบ้านไร่โดยไม่แจ้งให้หมู่บ้านทราบวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนายสันนรงค์วีรชาติผู้ใหญ่บ้านป่าจันหมู่ที่เจ็ดตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าเบิร์ด ธงไชยแม็กอินไตนักร้องและนักแสดงชื่อดังได้เดินทางไปพักที่บ้านไร่อุดมสุขภายในหมู่บ้านป่าจันตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาโดยไม่มีการแจ้งให้ทางหมู่บ้านทราบว่าเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงตนในฐานะฝ่ายปกครองในศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเวียงป่าเป้าได้พยายามเข้าไปติดต่อเพื่อขอแจ้งคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายที่ให้เข้มงวดต่อผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัดแต่ไม่สามารถติดต่อคนภายในบ้านได้ทำให้ทางผู้ใหญ่บ้านได้ฝากเอกสารผ่านทางคนงานสวนของบ้านเพื่อส่งต่อไปให้คณะของนักร้องชื่อดังนายสันนรงค์กล่าวว่าตามปกติคณะของเบิร์ด ธงไชยจะเดินทางไปที่บ้านช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีแต่ปีนี้มาในฤดูฝนคาดว่าเพราะสถานการณ์โควิดหรืออาจจะเดินทางไปไปมามาตามปกติแต่อาจไปถึงบ้านในช่วงเวลากลางคืนทำให้ไม่มีใครสังเกตจนกระทั่งเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่ามีคนในคณะของเบิร์ด ธงไชยผู้จัดการส่วนตัวและคนอื่นๆรวมสี่คนได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่แต่ครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งเพราะว่าต้องมีการรายงานตัวตามมาตรการป้องกันโควิดจึงพยายามโทรศัพท์ติดต่อคนภายในบ้านหลายครั้งแต่ไม่มีการรับสายและบางครั้งก็กดสายทิ้งซึ่งอย่างไรก็ตามต่อมาทราบว่ามีการแจ้งเรื่องผ่านแอปพลิเคชันไปแล้วและไม่ได้เดินทางออกไปไหนจึงได้ฝากเอกสารผ่านทางคนงานสวนจึงถือว่าได้ทำตามกระบวนการของทางอำเภอแล้วเสร็จแล้วแต่รายละเอียดที่ว่าคนในบ้านปฏิบัติอย่างไรนั้นตนไม่ทราบโดยคงเป็นหน้าที่ของฝ่ายสาธารณสุขต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ